แบบเดี๋ยวมันอร่อยขนาดนั้นเลยขอกินบ้างได้ไหมเนี่ย
อ่ะลองดมดมดมดูดิ
ห้าคนที่สลับกันมาช่วยจับอ่ะ
โอ้
ที่เขาบอกว่าขอขึ้นราคาใช่ป่ะเออ
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจให้เพิ่ม
สรุปอะ ให้เราต้องให้เพิ่มด้วยอะ
สวัสดีค่ะพบกับ bambambino Channel นะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงใหม่ของแบมนะคะชื่อช่วงว่าวันนี้มีเรื่องเล่า ก็จะเป็นแบบว่าแบมมานั่งเล่าเรื่องให้ฟัง
อ๋อแปลว่าเปิดรายการใหม่ก็มีเรื่องแล้วใช่ไหม
มีวันนี้นะคะที่แบมจะมาเล่าก็คือเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยไม่กี่วันนี้เองก็คือว่าแบมไปเจอน้องแมวได้น้องแมวมาตัวหนึ่งมาขอน้องแมวให้ทุกคนดูก่อนว่าน้องแมวเนี่ยหน้าตาเป็นไง
นี่แมว
ใช่อันนี้คือแมว
ไม่น่าใช่
อันนี้คือแมวใหม่ของเรานั่นเอง
เหมือนข้าวมันไก่มาก
เอ้ยอย่าว่าน้องรู้ไหมว่าน้องอ่ะเป็นพันธุ์อะไร
น้องไปแล้วมันขิง
นี่หันไปดูแล้วน้องแมวเป็นพันธุ์เปอร์เซียแต่ทำไมน้องถึงมีสภาพนี้วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่แบมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แบบเดี๋ยวมันอร่อยขนาดนั้นเลยขอกินบ้างได้ไหมเนี่ย
อ่ะลองดมดมดมดูดิ
เอาไปเกาะเป็นนกพิราบเลยไปบุ้งโดดไป มาเข้าเรื่องเลยคือเมื่อวันก่อนแบมไปเขาเรียกว่าอะไรนะแบมนัดกับพี่คนนึงที่เขาอ่ะเป็นคนขายตุ๊กตาที่แบบเป็นตุ๊กตานำเข้าอย่างเงี้ยแบมก็เป็นร้านประจำของแบมอะเนาะ
คิดดูผู้ชมนัดนี่แบบว่าเอ้ยบอกออกไปแป๊บเดียวผมก็แบบเอ้ยเออแป๊บเดียวไม่เป็นไรทิ้งงานไปเลยนะ
แบมพูดอย่างดีเลยพี่วิกขอแป๊บเดียวจริงๆอันนี้คือแบมวิ่งลงไปเอาของเพราะว่าแบมจองไว้ แบมนัดเขาไว้แป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียว
อารมณ์แบบ อารมณ์บอกวิ่งโฉบขึ้นรถคิดดูตอนไปถึงเว้ยพี่ก็แบบเออแป๊บเดียวใช่ไหมพี่ก็จอดรถในที่ห้ามจอดเลยสรุปเอ๊ะนานจังเลยนานนานจัดจนเขามาไล่อ่ะเริ่มเห็นตำรวจท่าไม่ดีก็โทรไปหาแบมแบมบอกพี่วิกพี่วิกแบมได้แมวมาตัวนึงนะฮะ
<laughs>
กำลังคิดอยู่ตุ๊กตาเหรอเปล่า
ตุ๊กตาแมว
แมวแมวเลยมีเรื่องมันยาวเรื่องมันยาวพี่วิกไปจอดรถก่อนปกติผมมาตลาดเนี้ยถ้ามาแป๊บเดียวผมไม่ชอบจอดรถเพราะมัน30 บาทค่าจอดรถ
มันแพงค่าจอดรถ
แล้วแม่งเดินโคตรไกลเดินไกลจากตลาดไอ้ร้านเนี้ยอยู่หน้าตลาดลานจอดรถอยู่หลังตลาด
ใช่ <laughs> อย่างไกลเลย
คือมันไกลแล้วเสีย 30 บาทผมไม่ชอบเท่าไหร่ ผมก็แบบจำใจอ่ะแม่งอะไรวะเนี่ยก็ไปจอดรถ แล้วก็มาถึงร้านเนี่ยอ่ะให้แบมเล่าต่อ
เขาบอกว่าคอนโดเขาเนี่ยมีแมวอ่ะเหมือนคนเอามาปล่อยทิ้งไว้น่าจะเป็นคนในคอนโดเนี่ยแหละน้องอ่ะนั่งรอแบบอยู่หน้าลิฟต์อ่ะทั้งวัน
คือน้องกดลิฟต์ไม่ได้
ทุบทุบทุบมันดิทุบมันดิ
เนี่ย น้องหันมามองเลยเฮ้ยจริงจังหน่อยเรื่องของพี่เนี่ยจริงจังหน่อย เขาบอกว่าเขาอะติดประกาศก็แล้วอะไรก็แล้วแล้วคอนโดเนี้ยก็คือ มีลิฟต์อยู่ทางเดียวเขาเรียกมีลิฟต์ตัวเดียวมีทางขึ้นลงทางเดียวหมายความว่าถ้าเจ้าของอ่ะจะไปทำไปไหนกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องผ่านลิฟต์นั้น
อ่า
ก็ต้องเห็นแมว
แล้วก็ต้องเห็นแมวใช่
คือเห็นแมวเห็นประกาศแน่นอน
ใช่
อ๋อ
อ่า
แต่ทั้งวันเขาไม่มาเอาเลยแล้วทีเนี้ยคนก็เลยไปลองไปจับน้องดูใช่ปะคือน้องมีสภาพที่แบบผอมมากคือแบบเอาง่ายๆแบบเอานิ้วจับไปอย่างเงี้ยเหลือแค่เนี้ย
ไม่แต่ตอน
เออ
แรกนะเห็นรูปนึกว่าเป็นแมวเด็กเพราะหน้ามันก็ยังดูเด็กอะไรเงี้ยแล้วตัวมันเขา
อืม
คือจากมือจากอะไรอะตอนแรกนึกว่าแมวเด็ก
ใช่
ก่อนที่จะเจอนะ
ทุกคนดูสภาพน้องคือน้องดูดิคือเละมากอะเละเทะมากแล้วคนเขาก็จับใช่ไหมก็คือตัวเนี่ยมีแต่ก้อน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 อะคือเป็นก้อนเขาเรียกว่าก้อนสังกะตังอะทั้งตัวเลยแล้วตาก็ดำปี๋ไปหมดเลยคือสภาพคือเละมากทุกคนก็เลยตัดสินใจหาบ้านใหม่ให้น้องดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่กับเจ้าของเดิมอะน้องไม่น่ารอด
ทุกคนนี่คือใครคือคนที่คอนโดเหรอ
ตัวละครนะที่จากฟังนะมันจะมีนิติคอนโด
อืม นิติคอนโด
แม่บ้านคอนโด
เออ
แล้วก็รปภอะไรเงี้ยคือเขาก็ช่วยกันตามหา
เออ เออ
เขาก็พยายามหาเอ้ยใครเป็นเจ้าของแมวอะไรเงี้ยพยายาม
อืม
หาพยายามติดประกาศพยายามทำถาม
คือเขาคิดกันว่าเจ้าของไม่น่าเอาน่าจะแบบเอามาทิ้งอ่ะเหมือนแบบไม่อยากเลี้ยงแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยลักษณะสภาพทุกอย่างเลยเออมันบ่งบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ด่าเหรอ ด่าหนูเหรอ
ไม่ได้ด่าหนู ไม่ได้ด่าหนู
น้องนะ ตามหาครอบครัวฮะ
ตามหาครอบครัวก็มาเจอเราเพราะเขาเห็นว่าเราน่าจะพอมีกำลังที่จะเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยน้องอยากให้น้องไปอยู่ที่ดีๆประมาณนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะเราเอาแมวมากินรู้ป่ะคือเราอะขุนให้อ้วนก่อน
หันมามองที่แบบมันหันมามอง
ใคร
บอกเลยนะว่าถ้าวันนั้นเราไม่คิดจะไปเอาตุ๊กตา
อืม
เราก็อาจจะไม่เจอน้องอะไรเงี้ย
ไม่ได้เจอน้อง เฮ้ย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  หนูทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเรารับเลี้ยงน้องเองเพราะเราเลี้ยงไหวเลยนัดเอาแมวมาให้เราเนี่ยตอนประมาณ3 ทุ่มระหว่างรอ3 ทุ่มเนี่ยแบมก็เลยไปกินข้าวก็คือศึกษาวิธีว่าเนื้อแมวเนี่ยทำส่วนไหนอร่อย
อร่อย โอ้โหจริงนึกตั้งใจฟัง
<laughs> ก็คือระหว่าง3 ทุ่มเนี้ยแบมก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นณวันนั้นก่อนก็คือแบบพวกถาดกระบะทรายทุกอย่างเลย
เอาง่ายๆนะ
อืม
ถ้าแบบอยู่เฉยฟาวเจ้าของมารับนี่เราอดเลยนะเราฟาวตรงไหนรู้ป่ะคือซื้อของมาเยอะมากนะหลายพันและของหยิบชิ้นแรกไม่ใช่ที่นอนไม่ใช่กระบะทรายนะหยิบของเล่นล้วน
<laughs>
หมาเลยใช่ไหม
ไม้แมวพี่วิกต้องแบบเอ้ยพี่ครับผมเอากระบะทรายอะไรเงี้ยกระบะทรายที่เอาไว้รองขี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบมหยิบของเล่นอย่างเดียว
อ่า อย่าว่าอะไรเลยนะกระบะทรายที่บำซื้อกระบะใหญ่มาใช่ไหมแต่พี่บิ๊กพูดว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อออโต้นะยังไม่เห็นน้องเหมือนกันเดี๋ยวเราไปซื้อออโต้เป็นอุโมงค์นะเก็บกลิ่นแล้วก็หมุนเก็บขี้ หนักกว่าแบมอีกนี่ยังไม่ทันเห็นน้องเลยว่าน้องแบบหน้าตาเป็นไงนิสัยเป็นไงคือทำเหมือนแบมตื่นเต้นคนเดียวนี่
เออ
ตอนที่ผมตื่นเต้นที่สุดคือตอนไหนรู้ป่ะ
เออ
ตอนที่ผมรับโทรศัพท์แล้วเออแบมจะเลี้ยงแมวนะอันนี้ตกใจกว่า
<laughs>
คือไม่ถามเลยนะเฮ้ยแบมขอมาเลี้ยงอะไรเงี้ย
เออ เอาไม่ตัดสินใจเองอ่ะพอซื้อของเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้น3 ทุ่มแมวก็มาถึงใช่ไหมเราก็ดูเออเฮ้ยน้องจริงๆน้องเป็นแมวที่น่ารักมากเลยนะคือทุกคนมองกันว่าเฮ้ยทิ้งน้องได้ไงอ่ะน้องเป็นแมวพันธุ์ด้วยนะก็คือพันธุ์เปอร์เซียใช่ไหมล่ะเออเออตาสีฟ้าอ่อน
ตาสีฟ้าด้วย
คีออนด้วยนะ
ๆเออน่ารักน้องน่ารักน่ารัก
เขียว
เออขนาดสภาพน้องมอมขนาดนั้นนะยังรู้เลยว่าน้องเป็นแบบแมวที่น่ารักอ่ะแล้วทีนี้คือก่อนหน้าที่จะน้องจะมาแป๊บนึงเนี่ยคือแบมหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลกับพี่วิกว่าเราจะเอาแมวไปรักษาโรงพยาบาลไหนดีที่เขาเก่งๆด้านแมวพอได้แมวมาปุ๊บเราก็เลยดิ่งไปโรงพยาบาลนั้นเลย
ทันที
เออทันทีแล้วก็ตรวจสุขภาพแบบ full option ครบเซตทุกอย่างก็นั่งรอประมาณ20-30 นาทีผลก็ออกอืม
เรียกว่าไม่มีอะไรร้ายแรงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะ
อ่าอ่า อ่าประมาณนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือน้องมีภาวะขาดน้ำกับขาดน้ำตาล
อ่า
น้ำตาลซึ่งเกิดมาจากการอดอาหารพอหมอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้องอะกลับมาเลี้ยงที่ออฟฟิศ
อันนี้คือวันที่ผมมาเจอแมวนี่คือวันที่สองใช่ไหม ผมเพิ่งเจอสภาพมาคือผมมาถึงปุ๊บเจอก็เจอแมวสฟิงค์อยู่ในออฟฟิศเนี่ย
ใช่
นี่คือมาถึงแปลว่าวันเดียวปุ๊บโกน
ใช่
คือต้องอย่างนี้หมออ่ะเขาแนะนำว่าแบบไอ้เงี้ยสังกะตังมันไม่เอาออกไม่ได้หรอกมันต้องโกนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะหาร้านโกนคืออย่างนี้
หาร้านไม่ได้
หาร้านไม่ได้
อืม
พยายามถามโรงพยาบาลแล้วว่าอาบน้ำอะไรเลยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาส่วนใหญ่เขาปิดตอนคืนเดี๋ยวนี้โควิดด้วย
อืม
สองก็คือรู้สึกว่าน้องเหนื่อยละลาพี่ก็ไม่อยากหาเยอะไง
อ๋อ
มัน ไม่คือน้องไม่กลัวไม่อะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยน้องเขาโผล่มาแค่หน้ามันก็ดูน่ารักนะเหยาตัวขึ้นมานะอยู่นั่นแหละ
อืม <laughs> ทีนี้วันที่สองใช่ไหมเราก็หาร้านแบบว่าอาบน้ำตัดขนก็ไปเจอร้านหนึ่งคือร้านประจำเราอ่ะมันปิดเอ้ยไม่ใช่มันปิดมันเต็ม
เต็มเต็มตลอด
เพราะเรามีช่างประจำอยู่แต่ว่าอันนี้มันฉุกเฉินไงเราแบบนัดฉุกเฉินใช่ป่ะก็เต็มก็ไปเจอร้านร้านนึงเป็นร้านที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ได้แบบ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เออเปิดได้2 อาทิตย์เองแต่เขาก็บอกว่า จริงๆเขาไม่รับแมวแบบแมวสังกะตังนะเพราะมันทำให้เครื่องมือเขามันพัง แต่ว่าพอแบมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอ่ะเขาเลยช่วย
เขาลดราคาด้วยนะ
อืมลดราคาให้ด้วย
เขาลดราคาให้ด้วย
ใช่เพราะว่าเขาบอกเขาอยากช่วยน้องทีเนี้ยบัมก็เลยส่งน้องไปพอส่งน้องไปปุ๊บบัมกับพี่วิกอะไปช้อปปิ้งต่อคือไปช้อปปิ้งแมวอาหารแมวเออเข้าร้านได้แป๊บเดียวง่ายๆเรากำลังช็อปช็อปช็อปอยู่ร้านตัดขนอะโทรมาว่าเราต้องขอขึ้นค่าตัดนะเพราะน้องอะดุดูสิหันไปดูหันไปให้ดู เนี่ยเหรอน่าดุหนูดุที่ไหนอะ
คนสวยๆงามๆของหนูยุ่งไม่ได้นะ
อ๋อใช่ใช่
ก็คือมีหางแค่นี้ผมจับหางมันยังจับไม่ได้
เขาบอกว่าน้องอะดุต้องขอขึ้นค่าตัดขนเราก็โอเคโอเคได้ได้ได้ก็ขอขึ้นใช่ไหมก็ไม่เป็นไรทีนี้พอซื้อทุกอย่างเสร็จเราก็ไปกินข้าวรอปุ๊บใช่ไหมเราก็กลับมาเฮ้ยเขาบอกประมาณ3ชั่วโมงใช่ไหมก็นะ2-3ชั่วโมงก็เสร็จแล้วทำไม เรากลับมาเนี่ยยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยแหละคือ point สำคัญของครั้งนี้เลยก็คือว่าหยุดกินก่อนไหมลูก ไม่มีสมาธิเลยอะฮะ คราวนี้เราก็เลยเข้าไปที่ร้านที่เขาตัดขนใช่ไหมไปดูโหคืออันเนี้ยมันไม่ใช่การทารุณนะแต่ว่าเขาต้องล็อกตัวน้องไว้แบบทุกจุดเลยแล้วก็มีคนจับใส่ถุงมืออีกคือดุกับคนแบบคนตัดขนมากเอาง่ายๆว่าขู่ตะปบตลอดเลยขนาดไอ้ถุงมือหนาๆที่เขาไว้จับแมวอะยังเอาไม่อยู่อะพี่เขาบอกว่ามันจิกไปถึงแบบเนื้อเขาเลยอะคือเขาช้ำอะพี่ช่างเขาแจ้งมาว่าน้องเนี่ยไม่น่าจะได้เคยอาบน้ำแล้วก็ตัดขนเลยอะสังกะตังอะติดเนื้อจนแบบเอาง่ายๆว่าแบตเตอเลี่ยนไถไม่ได้เลยอะคือเขาตอนแรกอะ
ไถก็คือน้องเป็นแผล
ใช่ตอนแรกเขาลองไถปุ๊บอะคือน้องเป็นแผลเลยนะมันหลายชั่วโมงแล้วอะแล้วแบบผ่านไป4ชั่วโมงยังตัดขนไม่เสร็จผมก็แบบตายแล้วน่าจะหนักมากเพราะว่าน้องทั้งดุทั้งตัดยากทั้งทุกอย่างเลย แล้วน้องอะมีอาการเพลียมากเพราะว่าเขาดิ้นตลอด6ชั่วโมงเลยอะ ทั้งพี่วิกทั้งช่างอะร้องไห้แล้วคนในร้านแบบพูดกับแบมว่าถ้ามันมาขอคืนอะใช้คำว่ามันเลยนะถ้ามันมาขอคืนไม่ต้องให้มันคืนเลยนะ เอาง่ายๆทุกคนมีแต่คนมองว่าถ้าเอากลับไปอะถ้าสมมติเอากลับไปอะน้องน่าจะไม่รอดแล้วแหละหลังจากเนี้ยอ่ะคราวนี้ก็อันนี้คือตัดขนเสร็จแล้วแบมก็เลยให้เงินเขาเพิ่มเพราะว่าเขา โอ้โหเขาทั้งวันอะ
ใช้ช่างกี่คน
ช่างอะคนนึงช่างคนนึงที่อยู่ตลอด6ชั่วโมงแต่คนอื่นอะผลัดกันจับ5คน
โอ้
5คนที่สลับกันมาช่วยจับอะ
ที่เขาบอกว่าขอขึ้นราคาใช่ไหมเออ
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจให้เพิ่ม
สรุปอะ ให้เราต้องให้เพิ่มด้วยอะเพราะเขาแผลเขียวแผลอะไรเต็มตัวเขาเลยอะ
เพราะว่าสงสารเขา
คือเขาบอกราคาที่เพิ่มไปแล้วแต่พี่ก็ยังให้เพิ่มไปอีก
อืม ใช่
เออ
คิดดู
กรรไกรแบตเตอเลี่ยนเขาคือ
พัง
พัง
เขายังยอมทำให้
เออก็เขาจะอยากช่วย
ก็นับถือใจเขาอยู่
เหมือนเอาง่ายๆว่าแบบเออเราก็ชื่นใจเนาะแบบ เราช่วยแมวตัวหนึ่งมาใช่ไหมแล้วก็มีคนที่เขาเมตตาแล้วเขาก็พยายามช่วยเท่าที่เขาช่วยได้อะมันเป็นน้ำใจที่แบบเออมันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่บอกว่าอะไรนะไปรู้ความจริงของคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของแมวเก่าอ่ะคือมันเป็นมายังไงเหรอ
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงน้องไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่าเขามีหมาอยู่2ตัวแล้วนิติก็บอกว่าเขาอะเลี้ยงปอม2ตัวซึ่งปอมอะเขาเลี้ยงดีมากน้ำกับข้าวมันไม่ได้ยากเลยในการให้อะสมมติเอาพูดชุ่ยๆเลยนะเราเทอาหารแบบกองๆไว้ให้แมวอะก็ไม่น่าจะเป็นสภาพอย่างเงี้ยเขาก็เดากันว่าสงสัยอะแมวที่รอดถึงทุกวันเนี้ยอาจจะแบบมีแย่งอาหารหมาบ้างอะไรบ้างอะอืม
จนสุดท้ายก็หนูก็เข้ามาทิ้งที่หน้าลิฟต์ใช่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็มาเจอ
ไม่มี พี่เจ้าของร้านตุ๊กตาเขามาเจอ
อ๋อแล้วเขาบอกพี่
ใช่ ก็เราก็เลยรับเลี้ยงไม่ได้ดูรับเลี้ยงเลยโดยไม่ยังไม่เห็นน้อง
พี่ก็เดินไปดูเลย ก็เลยได้แมวที่ชื่อว่า
แบนแบนเอาน้องตัวแบนน่ะปกติแมวหมาก็ต้องเป็นกลมๆใช่ไหมอันนี้น้องแบนน่ะน้องเป็นทรงเนี้ย แบนแบน
เอาไปเนี่ย
เนี่ยแหละคือเรื่องเล่าของวันนี้ค่ะ น้องแมวตัวเนี้ยแบมให้ค่าใช้จ่ายประมาณ10,000พี่โห10,000เลยเหรอเนี่ยเกินละ ลืมบอกว่าแบนแบนเป็นเพศเมียนะคะ น่ารักออก
ไปตั้งชื่อใหม่งั้นผมขอร้องล่ะไปถามคนคอมเมนต์ดูก็ได้
อุ้ยอุ้ยตกใจอะไรอะลูกพี่วิกเธอไปจ้องหน้าน้องว่าน้องตกใจหน้าเธอเนี่ยอ่ะโอเคนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้แบมขอฝาก รายการนี้ด้วยนะคะก็คือวันนี้มีเรื่องเล่าก็คือมันจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์แปลกๆที่แบมไปเจอมานะคะมันมีเรื่องนึงที่แบมยังอยากจะเล่ามากคันปากมากเลยแต่ว่ามันยังอยู่ใน รูปแบบของคดีความอยู่แบมยังออกมาเล่าได้ไม่ 100%เนาะยังเล่าไม่ได้
เรื่องนี้ก็ epic
ถ้าอยากฟังก็บอกแล้วกันนะ
เรื่องนี้ก็
ถ้า
epic
เรื่องนี้คือแบมบอกเลยนะไม่มีใครบนโลกนี้เนี่ย เจอเรื่องที่มันประหลาดเท่านี้มาก่อนคือมันเป็นเรื่องที่แบบเหนือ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 คือทะลุโลกไปแล้วอะ
ก็คือเรื่องเล่าอยู่ภาคเหนือ
ไม่ใช่คือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากคือคนแบบนี้มีด้วยเหรอ เป็นเรื่องที่แบบทุกคนฟัง
คันปากไม่อยากจะเล่าแล้วดูหน้าไม่อยากจะเล่าเก็บไว้เล่าคลิปหน้าไปพอให้อยากจะคนอยากจะฟังก็อยากจะฟัง
โอเคโอเคโอเค โอเคสวัสดีค่ะ